สวัสดีครับ วันนี้มาพบไปเช่นเคยนะครับ จากร้าน BBK จักรยานไฟฟ้าญี่ปุ่นมือสอง วันนี้มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจัดส่งนะครับ ลูกค้าบางคนคิดว่าเฮ้ยเอาไปเดี๋ยวฉันต้องประกอบนะครับ ไม่ต้องประกอบเลยนะฮะเราจะประกอบให้เสร็จแล้วก็ส่งไปทั้งคัน ถึงเวลาลูกค้าแค่เปิดสวิตช์ก็ใช้งานได้เลยนะครับ เอากรรไกรตัดปุ๊บปุ๊บปุ๊บจบนะฮะใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เรามีส่งทั่วประเทศไทย อ่ะคราวนี้ผมพามาดูอัปเดตรถที่เข้ามาใหม่จากทางร้านนะครับผมพามาดูตัวแรกเลยครับ เป็นตัว Air Bike ตัวนี้มาทั้งหมด 6 คันนะครับ ตอนนี้เหลือ 3 คันแล้ว ผมยังไม่ได้ลงให้ลูกค้าดูเลยนะครับผมเหลือแค่ 3 คัน เป็นสีดำเงา แล้วก็ดำด้าน เป็นล้อ 16 นิ้ว ล้อแม็ก มีดิสหน้าและก็ดิสหลัง ระบบไฟฟ้าเป็น 36 โวลต์ บิด ไฟฟ้าปั่นผ่อนแรง แล้วก็เวลาแบตหมดก็ปั่นธรรมดานะครับ สามารถซ้อนได้นะครับผม โอเคครับ เราจะไปแบบเร็วเลยนะฮะ ผมจะพามาดูรถพับได้ ตัวถังอลูมิเนียมนะครับ แบตในเฟรม มีโช้คหน้า และก็มีโช้คกลางไปดูกัน ตัวนี้ก่อนเลยครับ เป็นตัว Air Bike รอบที่แล้วเป็นสีขาว รอบนี้มาสีดำล้อแม็กเหมือนกันฮะ มาเลยครับ มาดูตัวนี้ต่อ ดำแดง โคตรเท่ ตัวแรก 14 นิ้ว ตัวที่ 2 20 นิ้ว อยู่ที่ลูกค้าจะเลือกเลยครับ ว่าชอบแบบไหน มาตัวนี้ฮะ ผมพูดเลยคนหากันเยอะมากนะฮะ ตัว Extreme ตัวนี้ 20 นิ้วครับ มอเตอร์หน้า ยังไม่พอ มีตัว Extreme มาอีก 26 นิ้ว เสือภูเขาพับได้ ที่บอกว่ามีโช้คหน้าแล้วก็โช้คกลาง จบ พามาดูโซนแม่มาดู บ้านนะฮะ มาดูตัว Air Bike ตัวนี้ Air Bike ผมบอกเลยว่า Air Bike ช่วงเนี้ย ยี่ห้อเนี้ยฮิตสุดๆ และใช้งานดีมาก Air Bike มีเฟรม กับเฟรมเหลี่ยมนะครับผม ตัวนี้มีตะกร้าสแตนเลสให้ มีที่ซ้อนให้ให้แบบจุกๆ ไม่ว่าจะเป็น 24หรือ36 ทักมาคุยได้เลยครับ วันนี้ทางร้านไปแล้วครับ สวัสดีครับ